สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญภา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ บุญภาจะเปิดไพ่อ่านตามหน้าไพ่ว่าไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องความรักให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ บุญภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่จะอยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขานะคะ บุญภาอยากให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ทิ้งไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ สิบถ้วยโอ้มีความสุขมากๆเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์โอ้สองถ้วยความสุขความสุขนะคะ อัศวินถือไม้เท้า หนึ่งถ้วย สามถ้วย ราชินีถือถ้วย สามดาบ เด็กถือเหรียญ เจ็ดไม้เท้า Judgment พลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณมีความสุขนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะเนี่ยหนึ่งถ้วยสองถ้วยแล้วก็สิบถ้วยนะคะ ความสุข ความสบายใจ นะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะเพื่อนๆนี่ เจ็ดไม้เท้านะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง ขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน ทำงานเก่ง คุณเป็นคนที่สู้งานนะคะเพื่อนๆนี่ เป็นคนที่ ได้ทำงานแล้วมีความสุขนะคะ ถ้าไม่มีงานทำจะเครียดนะคะ คุณนะเครียดไม่มีงานทำนะคะ ถ้ามีงานทำแล้วมีความสุขนะคะนี่ มีแต่ถ้วยแต่ถ้วยขึ้นมานะ คุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะเพื่อนๆคุณเป็นคนที่หนักแน่นนะคะ หนักแน่นเข้มแข็งแข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่หนักแน่นเข้มแข็งแข็งแกร่ง แต่คุณก็ ภายในใจของคุณลึกๆ คุณก็มีความจิตใจดีงามนะคะ จิตใจดีงาม จิตใจอ่อนโยน มีจิตใจที่ จิตใจดีอ่ะ เป็นคนที่มี ความเมตตากรุณาอยู่ในตัวของคุณนะคะ เป็นคนที่คล้ายๆกับว่าเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนนะคะ คุณไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะนี่ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ บางท่านบางคนนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจออุปสรรคและปัญหาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะ เนี่ยคุณได้หลุดพ้นแล้วนะคะเพื่อนหลุดพ้นแล้วนะคะ ณ ชีวิตของคุณณตอนนี้นะคะ มีความสุขนะคะ มีความสุข มีความสบายใจแล้วนะตอนนี้นะคะนี่ Judgment คือไพ่แห่งการหลุดพ้น จากบ่วงกรรมวิบากกรรมนะคะเอาทีนี้เรามาดูความรักของคุณกันดีกว่านะคะ บุญนภาจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ดูดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องความรักให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะโอ้ The Sun นะคะเพื่อนๆ The Sun คุณเป็นคนที่ดวงดีมีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเข้ามาดูคลิปนี้นะ คุณจะเป็นคนที่สวยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะเป็นคนที่หล่อนะคะ คุณเป็นคนสวย คนหล่อ คนโดดเด่น ดูดีมีเสน่ห์ ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหนนะคะ อยู่ที่ไหนเดินไปที่ไหนก็มีความสว่างไสว มีแต่คนมองนะคะ ช่วงนี้นะ ดวงดีมีเสน่ห์นะคะดวงของคุณดีทุกๆด้านเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ นี่มีความสุขนะคะ สี่ถ้วย The Hermit คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีงาม จิตใจที่เป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน แล้วก็ชอบทำบุญนะคะนี่ชอบทำบุญ ชอบไหว้พระสวดมนต์ก็ได้นะคะ ห้าเหรียญนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์บางท่านคนนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักนะคะนี่อาจจะมีคนของคุณนะคะ อาจจะดึงคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ในสามดาบ สามดาบคือรักสามเศร้าเราสามคนนะคะนี่ทำให้ความรักของคุณทั้งสองคนนั้นที่ผ่านมาต่างคนต่างก็เดินหันหลังให้กันไปนะคะเนี่ยทำให้คุณนะคะเลือกความรักเบื่อความรักนะคะเพื่อนเนี่ยสี่ถ้วยนะคะเนี่ยไม่สนใจเลยใครจะเอาความรักมายื่นให้นะคะเนี่ยเอามาวางไว้ตรงหน้าเอามายื่นให้คุณก็ไม่สนใจเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยทำงานนะคะเพื่อนหันหน้ามาทำงานสู้งานนะคะเนี่ยสู้งานเดินทางทำงานสู้งานเนี่ยเก็บเงินนะคะเนี่ยเก็บเงินและตอนนี้คุณมีความสุขเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยคุณมีความสุขเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เป็น The Sun แล้วนะชีวิตของคุณนะตอนนี้นะคะเนี่ยเป็น The Sun แล้วนะชีวิตของคุณตอนนี้สว่างไสวนะคะทำงานมุ่งหน้าทำงานเก็บเงินอย่างเดียวนะตอนนี้นะคะเรามาดูกันต่อนะคะ สองดาบ เนี่ยความรักของคุณที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์นะบางท่านบางคนนะเนี่ยความรักที่แห้งแล้งความรักที่โดดเดี่ยวเดียวดายมีคู่เหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ย หันหน้าเข้ามาคุยกันก็ทะเลาะกันนะคะเพื่อนๆสองดาบเนี่ยทะเลาะกันสู้กันเนี่ย แต่ณตอนนี้คุณสบายแล้วเป็นเดอะซันแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยสู้กันงัดข้อกันนะคะเพื่อนๆที่ผ่านมานะคุณนะ คุณกับคู่ของคุณนะงัดข้อกันสู้กันเนี่ย หันหน้าเข้ามาคุยกันสองสามคำก็ทะเลาะกันนะคะ เนี่ยแปดดาบ ความรักที่ มันอึดอัดนะคะเพื่อนๆอึดอัดความรักที่มืดแปดด้านนะคะนี่คุณเจอมาหมดแล้วนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์นะ คุณเจอมาหมดแล้วนะตอนนี้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ณตอนนี้คุณกลายเป็นเดอะซันแล้วชีวิตของคุณมีความสว่างไสวมีความโดดเด่นแล้วนะคะนี่ มีเงินนะคะเพื่อนๆนี่ คุณมีเงินนะคะราชาถือเหรียญนะคะ นี่คุณทำงานทำงานเก็บเงินได้เงินเยอะเลยนะคะตอนนี้เนี่ยมีเงินนะคะราชาถือเหรียญนี่คือมีเงินเยอะนะคะเพื่อนๆ คุณมีความสำเร็จในหน้าที่การงานเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์มาท่านคนนะเนี่ย คุณทำงานทำงานนะคะหันหน้ามาทำงานเลือกงานมากกว่าความรักแล้วก็ เก็บเงินนะคะการงานของคุณนะคะมีความมั่นคงมีความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะคะ สีไม้เท้านะคะเนี่ยชีวิตของคุณมีความราบรื่น มีความสำเร็จมีความมั่นคง เรียบร้อยแล้วนะคะชีวิตของคุณสบายแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นเดอะซันเลยนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะบางท่านบางคนคุณจะพบเจอ คนรักของคุณจากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะเพื่อนๆนี่นี่คือพลังงานของการสื่อสารโลกออนไลน์ขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดูสิ ถือดาบทำหน้าเข้มเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เข้มแข็งแข็งแกร่งอึดถึกอดทนนะคะนี่เข้มแข็งต่อทุกๆเรื่อง นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักนะคะคุณผ่านมาหมดแล้วนะคะเพื่อนๆคุณได้เรียนรู้มาหมดแล้วณตอนนี้คุณเติบโตทุกๆเรื่องเรียบร้อยแล้วเข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะคุณนะคะ ความรักที่จะเข้ามา ในชีวิตของคุณณตอนนี้คุณจะเลือกนะคะเพื่อนๆเลือก เลือกมากๆเลยถ้าเป็นคนที่จะเข้ามาแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณมีแต่พลังงานลบๆเข้ามาแล้วมีแต่ เรื่องมีแต่ปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะคุณไม่เอานะคะวันนี้ไม่เอาเนี่ยถือดาบไว้นะคะเนี่ยไม่เอาเด็ดขาดนะคะแนวคิดของคุณนะคะคิดว่า คุณถ้ามีความรักครั้งต่อไป คุณจะมีความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับคู่ของคุณเท่านั้นนะคะ คุณก็อยากได้คู่ที่รักเดียวใจเดียวเช่นกันนะคะเนี่ย คุณอยากจะได้คู่ที่เป็น คู่บุญคู่บารมีนะคะเพื่อนๆนี่เดินเฮมิดขึ้นมานะ คู่บุญคู่บารมีคู่ที่ศีลเสมอกันเท่านั้น คู่ที่ มีแนวคิดไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ขัดขวางกัน พากัน จับมือกันเดินไปข้างหน้า ไม่ปล่อยมือกันไปไหน จะมีแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆให้แก่กันและกันเท่านั้นนะคะนี่ แนวคิดของคุณนะ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ คุณเบื่อนะคะว่าเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักที่ผ่านมานะ ความรักเหมือนที่ผ่านมาคุณไม่เอาแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันไม่มีอะไรดีเลยนะคะเพื่อน มีแต่ความทุกข์นะคะ ความไม่สบายใจความทุกข์นะคะ ไม่เอาแล้วแบบนั้น ถ้ามีคู่อีกทีขอให้มีที่ดีๆไปเลยนะคะเพื่อนดีๆไปเลยเป็นคู่กัลยาณมิตรคู่แท้ของกันและกันเท่านั้นนะคะ คู่ที่จะมาส่งเสริมกันและกัน ให้ก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองเท่านั้นนะคะแนวคิดของคุณนะเนี่ย โอ้ดีมากๆเลยเนี่ยหนึ่งเหรียญนะคะโอ้หนึ่งเหรียญ The Sun แล้วก็คิงถือเหรียญคุณรวยนะคะเพื่อนๆเนี่ยคุณมีเงินนะคะบางท่านบางคนนะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณมีเงินคุณเก็บเงินได้เยอะเลยนะคะเนี่ย โอ้ ชีวิตของคุณดีมากๆเลยตอนนี้เป็น The Sun แล้วนะคะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตานะคะนี่คุณมีแนวคิดที่คิดว่าเออ ความรักที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณต่อไปนี้ แล้วแต่ บุญวาสนา นะคะ แล้วแต่โชคชะตาที่จะนำพา คนดีๆเข้ามาให้คุณนะคะเนี่ย คุณคิดแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ แล้วแต่โชคชะตาวาสนาที่จะนำพาคนที่ดีๆเข้ามาให้คุณนะคะเนี่ยคุณก็รอนะคะเพื่อนรอคอยคนที่ใช่ของคุณนะคะเนี่ย รอคนที่มีความจริงจังจริงใจรักเดียวใจเดียวนะคะเนี่ย หนึ่งถ้วยนะคะ คุณจะได้พบเจอนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะบางท่านบางคนนะคุณจะได้พบเจอความรักที่ดีนะคะความรักที่ คุณคิดไว้เลยนะคะนี่คิดไว้เลยว่าอยากจะได้ความรักที่ดีความรักที่ ใช่คู่กันจริงๆคุณจะได้นะคะเพื่อนๆหนึ่งถ้วยคือความรักที่ดีความรักที่เป็นเนื้อคู่กันความรักที่ ใช่ของกันและกันนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะนี่ความรักที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้นะคะเพื่อนๆคุณจะได้พบเจอนะคะเนี่ยที่คุณคิดไว้ฝันไว้ว่าคุณอยากจะได้ความรักแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ย เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะคุณจะได้ตามที่คุณคิดไว้ฝันไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ย โอ้ดีมากๆเลยนะคะ เก้าเหรียญ ความรักครั้งนี้นะคะ จะเป็นความรักที่ คอยดูแลซึ่งกันและกัน คอยดูแล take care กัน ไม่ปล่อยให้กันแห้งแล้งเหมือนห้าเหรียญนะคะนี่ เป็นความรักที่คอยดูแลกัน เป็นความรักที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ ดูแล take care ซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่มีความสุขนะคะ ดูหน้าเขายิ้มนะคะเพื่อนๆนี่ ทำงานไปด้วยยิ้มไปด้วยมีความสุขมากๆเลยความรักครั้งนี้นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีฐานะดีคนหนึ่ง คนคนนี้เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะเพื่อนๆ คนรักของคุณคนนี้เขาอาจจะอยู่ในธาตุน้ำก็ได้นะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุนเขาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือคนเกิดวันพฤหัสก็ได้นะคะ หรือคนเกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ สิบถ้วยนะคะ โอ้ คุณจะได้ความรักที่สมดังใจปรารถนานะคะเพื่อนๆนี่ สิบถ้วยความรักที่ดีความรักที่อยู่ด้วยกันมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่ ความสุขล้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่ background มีความสุขความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะนี่คุณจะได้ความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆนี่ ความรักที่ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความรักที่คุณใฝ่ฝันไว้เลยนะคะเพื่อนๆนี่คุณจะได้เจอนะ หนึ่งดาบมาการันตีนะคะเพื่อนๆนี่ใช่เลยใช่เลยที่บุญภาพูดนี่ใช่เลยนะคะเพื่อนๆนี่หนึ่งดาบคนคนนี้เป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆเลย เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองมากๆคนคนนี้นะเขาเป็นคนที่ มีภาวะเป็นผู้นำ นะคะ และเขาเป็นคนนี้เป็นถึงแม้ว่าคนคนนี้ที่คุณจะพบเจอเป็นคนที่หนักแน่น เข้มแข็งแข็งแกร่งมากแค่ไหนคนคนนี้นะ ภายในจิตใจเขาก็มีความอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่ จิตใจดีงามเหมือนคุณเลยนะคะ เหมือนคุณเลย ถึงแม้จะเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่ง แต่คุณก็เป็นคนที่ จิตใจดีงาม เป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน คุณทั้งสองคนจิตใจเหมือนเดียวกันเลยนะคะเพื่อน เหมือนกันเลย คู่ของคุณ แชมเบอร์แลนนะคะเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์มาทำคนนะ คุณอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ก็ได้นะคะเนี่ย เวลาไปทำบุญนะคะ ไปกราบไหว้พระ ไปทำบุญที่ไหนที่ไหนคุณอาจจะไปขอพรไว้นะคะ ว่าขอให้พบเจอคู่ที่ดี คู่ที่ศีลเสมอกัน คู่ที่เป็นกัลยาณมิตรแก่กันและกันอะไรประมาณนี้นะคะนี่ หรือเข้าด้วยก็ได้นะคะ ที่ไปขอพรไว้นะคะนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วนะคะเพื่อนๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้ว ท่านจะส่งคนดีๆให้กับคุณแล้วนะคะนี่ มาอยู่เป็นคู่ครองคู่ชีวิต ให้แก่กันและกันแล้วนะ คู่ที่ ศีลเสมอกันนะคะ คู่ที่มีแนวคิดไปที่ทิศทางเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่า พลังงานของคุณ ขึ้นมาคล้ายๆกับเขาเลยนะคะนี่มีถ้วยนะคะ มีถ้วยแล้วก็ มีความหนักแน่นเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ เหมือนคุณเลยนะคะ หกถ้วยนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คนรักต่างวัยนะคะ หรือคนรักในอดีตชาติที่ตามกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วก็ได้นะคะเนี่ย หรือคนรักเก่าในชาตินี้ก็ได้นะคะเนี่ย พลังงานของคนรักเก่านะคะ ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่ราบรื่นนะคะเพื่อนๆ เป็นความรักที่ พัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว สองถ้วยความรักที่ดีนะคะเพื่อนๆนี่ โอ้ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณจะได้พบเจอความรักที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยหนึ่งถ้วยสองถ้วยแล้วก็สิบถ้วยขึ้นมาหมดเลยนะคะเพื่อนๆ คุณกับเขาคนนี้นะคะ จะเป็นมีแนวคิดไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ คุณนะคะ เมื่อคุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันและได้มาอยู่ร่วมกัน เป็นครอบครัวเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณนะคะ คุณจะมีความรักให้แก่กันและกันอย่างมากมายเนี่ยเห็นไหม คุณทั้งสองถือถ้วยไว้นะคะเพื่อนๆ ถือถ้วยถือความรักที่ดีๆของกันและกันไว้นะคะนี่ เนี่ย เขา เขาก็มอบความรักที่ดีๆให้กับคุณ คุณก็มอบความรักที่ดีๆให้กับเขา ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ คล้ายๆกับว่าคู่สร้างคู่สมนะคะเพื่อนๆนี่ คุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็สวยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็หล่อนะคะนี่ คล้ายๆกับว่าคู่สร้างคู่สมนะคะ สมกันอย่างมากๆเลย สมกันดังกับกิ่งทองใบหยกนะคะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าไพ่สำรับนี้นะคะ สองถ้วยขึ้นมา สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คู่ สร้างคู่สมนะคะ คนสวยคนหล่อนะคะ โอ้ ดีมากๆเลยนะคะ ความรักของคุณครั้งนี้นะ Chariot นะคะ ไพ่สำรับนี้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่สว่างไสวนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหม ดอกทานตะวันเขาถือนะคะ แล้วก็มีแสงสว่างออกมานะคะ ความรักที่มีความพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เป็นความรักที่ไม่มืดครึ้มเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนที่ผ่านมาคุณทั้งสองคนนะคะ อาจจะเจอความรักที่มันมืดครึ้มนะคะ เนี่ยมืดครึ้มเลย ณ ตอนนี้ความรักของคนครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความสว่างไสวนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะ เป็นคนพลังงานของคนทางไกลนะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนา ค่ะ คนไกลนะคะ เพื่อนๆนี่ โอ้ ดีมากๆเลยนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง ขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน และคนคนนี้ก็เป็นคนที่ มีพลังงานของความสดใส สดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาอยู่ในตัวของเขานะคะ โอ้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย เป็นผู้ชายก็หล่อนะคะ คนทั้งสองคนนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เมื่อคุณกับเขาได้พบได้เจอและได้พูดคุยกันแล้วนะคะ คนทั้งสองคนนะคะ จะคิดถึงกันนะคะเพื่อนคิดถึงกัน ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแล้วนะคะ คุณเชื่อใจเขาได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ เขาจะสามารถดูแลคุณได้ เขาเป็นคนที่ เก่งนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ คนนี้นะ สิบดาบ คนคนนี้เขาก็อาจจะ พบเจอความรักที่มันพังมาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่ความรักพังความรักที่ต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปเลยเขาคนนี้อาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ก็ได้นะคะ สิบดาบ สองไม้เท้าบางท่านบางคนนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คุณอาจจะพบเจอคนรักจากเพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนก็ได้นะคะ ราชาถือถ้วยนะคะคนใจดีมีเมตตานะคะคนคนนี้นะ คนคนนี้เป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนนะคะไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะคู่ของคุณนะคะเนี่ย คุณทั้งสองคนจะเป็นคู่ที่ คู่ที่ เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันนะคะเพื่อนๆ คู่กัลยาณมิตรคู่ที่จิตใจดีงามผู้ที่ชอบทำบุญนะคะพากันทำบุญนะคะเพื่อนๆนี่ ดีมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะคะถ้าคุณได้พบได้เจอและ ได้พูดคุยกับเขาแล้วนะคะคนคนนี้เขาจะมีคนหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะนี่ ไปที่ไหนที่ไหนไปทำงานเดินทางไปทำงานไปอยู่ที่ไหนที่ไหนเขาเขาก็จะมีคุณอยู่ในใจเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะนี่คนคนนี้เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะเพื่อนๆที่คุณจะพบเจอนะรักเดียวใจเดียวและเขาก็ผ่าน ผ่านในเรื่องความรัก ที่ต้องเลิกลาหย่าร้างมาแล้วก็ได้นะคะนี่เขาคนนี้เป็นคนที่ เติบโตและตื่นรู้ในเรื่องความรักเรียบร้อยแล้วนะคะ แนวคิดของเขาถ้าเขามีความรักครั้งนี้เขาก็จะมี ความรักที่มีรักเดียวใจเดียวเท่านั้นนะคะราชินีถือเหรียญเนี่ยคุณทั้งสองคนนะคะเมื่อได้อยู่ร่วมกันในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะ คุณจะพากันรวยนะคะเพื่อนนี้มีแต่เหรียญนะคะนี่เด็กถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะแล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะนี่ แล้วก็ อัศวินถือเหรียญนะคะ คุณจะ พากันเก็บเงินจะพากันรวยนะคะจะพากันเจริญรุ่งเรืองจับมือกันเดินไปข้างหน้าพากันเจริญรุ่งเรืองนะคะ ความรักครั้งนี้ของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่ จับมือกันมาเกิดนะคะเพื่อนๆนี้ คู่สัญญานะคะเพื่อนคู่ที่สัญญากันไว้ตั้งแต่อดีตชาติที่จับมือกันมาเกิดนะคะนี่เห็นไหมนางฟ้ามาเป็นพยานนะคะเพื่อนๆนี้ มาเป็นพยานว่าเออความรักของคุณทั้งสองคนนี้ ได้อธิษฐานกันไว้นะคะว่า ขอให้เกิดในภพไหนชาติไหนก็ขอให้ ได้ครองคู่กันตลอดนะคะนี่ คู่ในอดีตชาตินะคะคุณทั้งสองคนเป็นคู่ในอดีตชาติ ที่ตามลงมาเกิดด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ มัดมือกันนะคะลงมาเกิดด้วยกันโอ้ความรักของคุณครั้งนี้ถ้าเมื่อคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอและได้เห็นหน้าได้พูดคุยกันแล้วนะคะคุณทั้งสองคนจะวางกันไม่ลงเลยนะคะเพื่อนๆจะเป็นความรักที่มองตากันรู้ใจกันเลยนะคะเป็นความรักที่โรแมนติกมากๆเลยคุณทั้งสองคนนะเพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่ในอดีตชาติที่ตามกันมา พลังงานของคุณทั้งสองคนนะคะ จะแผ่ออกจากตัวของกันและกันมานะคะทำให้คุณทั้งสองคนรู้เลยนะคะว่าเออ ทำไม เมื่อเห็นคุณเมื่อได้พูดกับคุณกับเมื่อได้พูดคุยกับคุณและได้เห็นคุณแล้วทำไมมันมีพลังงานของ ความอบอุ่นความสบายใจและมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกนะคะคุณทั้งสองคน จะลุ่มหลงซึ่งกันและกันอย่างมากมายความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความโรแมนติกมากๆเลยนะคะ ลุ่มหลงซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคะโอ้เป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะ Devil นะคะนี่พูดถึงความลุ่มหลงก็ขึ้นมาเลยนะคะขอปิดก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ Devil ความรักที่ลุ่มหลงนะคะความรักที่ ถึงแม้ว่า Devil ขึ้นมานะคะ Devil จะเป็นความรักที่ลุ่มหลงมากแค่ไหนแต่ คนทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะเพราะว่ามีหนึ่งถ้วยแล้วก็สิบถ้วยขึ้นมานะคะ หนึ่งถ้วยสิบถ้วยแล้วก็สองถ้วยมีความรักที่ดีๆขึ้นมาหมดเลยนะคะคนทั้งสองคน จะเป็นความรักที่ลุ่มหลงซึ่งกันและกันอย่างมากมายจะเป็นความรักที่มีความโรแมนติกมาก จะเป็นความรักที่ไปไหนไปกันนะคะด้วย ไปด้วยกันนะคะนี่ไม่ปล่อยกัน อ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะเป็นคนเก่งคนฉลาด เขาเรียนรู้อะไรนะคะเขาอยากรู้อะไรเขารู้หมดเลยนะคะคนนี้เขาเก่งนะคะฉลาด เขาเป็นคนที่ มีภาวะสมดุล สมดุลแล้ว คนคนนี้เขามีพลังงานของความเชื่อในจักรวาลความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคนคนนี้นะนี่ เขาเชื่อว่า ความรักที่เขาจะมีครั้งต่อไปจะต้องเป็นความรักที่พลังงานจักรวาลพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งมาให้เขาเท่านั้นณตัวนี้ในตัวของเขามีพลังงานที่ ที่ตื่นรู้และเติบโตและมีพลังงาน ที่ดีอยู่ในตัวของเขานะคะ เขาเชื่อนะคะว่าคนคนนี้นะเขามีความเชื่อว่าพลังงานที่ดีๆอยู่ในตัวของเขา และพลังงานจักรวาลและพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดึงดูดความรักที่ดีๆคู่แท้คู่ที่ศีลเสมอกันคู่กัลยาณมิตรให้แก่เขานะคะคนคนนี้นะ โอ้สิบเหรียญนะคะเพื่อนๆสิบเหรียญความรักที่ดีคุณทั้งสองคนนะคะ จะได้ครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกนะคะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะ โอ้สิบเหรียญขึ้นมานะคะดีมากๆเลยนะคะความรักของคุณครั้งนี้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ความรักครั้งนี้จะมีคนอิจฉาคุณเลยนะคะเพื่อนๆนี่ อิจฉาเลยนะคะเพราะว่าความรักที่มัน เลิศมากๆเลยนะคะนี่มีแต่ไพ่ดีๆขึ้นมาหมดเลยนะคะ คุณจะได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่ชาวลัคนาราศีสิงห์เมื่อท่านคนคุณก็ได้พบเจอแล้วนะคะความรักแบบนี้นะความรักที่ดีๆแบบนี้ความรักที่ใช่คู่กันความรักที่เป็นคู่กัลยาณมิตรเป็นความรักที่ คุณทั้งสองคนจะรักกันและลุ่มหลงซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคะนี่คุณก็อยู่กันเป็นครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะนี่สิบเหรียญแล้วก็สิบถ้วยขึ้นมานะคะนี่อยู่กันเป็นครอบครัวเรียบร้อยแล้ว และก็สร้างอนาคตร่วมกัน และก็มีมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันแล้วก็ได้นะคะนี่ มาท่านบางคนนะอยู่กันเป็นครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บางท่านคนที่คุณกำลังจะพูดคุยติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่นะคะ เพราะว่ามีพลังงานของการติดต่อสื่อสารนะคะ อ ตอนนี้คุณอาจจะพูดคุยกันดูใจกันอยู่นะคะ ว่าเออเป็นคู่แท้ของกันและกันไหมอะไรประมาณนี้นะคะนี่ คนคนนี้ถ้าเป็นคู่ของคุณในอนาคตวันข้างหน้าคุณกับเขาจะได้แต่งงานกันนะคะเพื่อนสิบถ้วยแล้วก็สิบเหรียญนะคะจะได้แต่งงานกันจะได้ อยู่ครองคู่กันอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่คุณจะพากันสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองร่วมกันนะคะคุณจะพากันรวยนะคะเพื่อนๆในอนาคตวันข้างหน้านะความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็นความรักที่ ชะตาฟ้าลิขิตนะคะให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันคู่แท้ของกันและกันนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ มาท่านบางคนนะคะนี่จะมีคนรักเก่ามาง้อคุณนะคะนี่ พลังงานของคนรักเก่าจะมาง้อมาขอคืนดีคุณนะคะอยากจะกลับมานะคะนะคะเข้ากลับเข้ามาครั้งนี้นะคะก็จะเป็นความรักที่ดีๆมอบให้กับคุณนะคะนี่ เพราะว่าเขาคนนี้นะคะได้เปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองแล้วนะคะนี่เพราะว่าความรักที่ผ่านมาทำให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองเป็นคนใหม่นะคะในเวอร์ชั่นใหม่ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในครั้งนี้นะคะนี่ เขาจะเป็นคนที่ มีความรักที่ดีๆมอบให้กับคุณเท่านั้น กลับเข้ามาครั้งนี้คุณคือหนึ่งเดียวของเขาเท่านั้นนะคะเพื่อนๆหนึ่งเดียวเท่านั้นเขาอยากจะกลับมาง้อคุณอยากจะกลับเข้ามาสร้างครอบครัวอยู่กับคุณนะคะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาไปเจอ ความรักที่ผ่านมาทำให้เขาทุกข์นะคะเพื่อนๆสิบดาบทุกข์เขาไม่อยากได้แล้วนะคะเนี่ยเขาอยากจะมีความรักที่มีความมั่นคงความรักที่มีความผาสุกเท่านั้นนะคะคนนี้นะเขาอยากจะกลับมาง้อคุณนะคะ แต่บางท่านบางคนก็ไม่เอาแล้วนะคะไม่เอาแล้วนะคะเข็ดแล้วคนรักเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ บางท่านบางคนก็ยังให้อภัยเขาอยู่นะคะเพื่อนยังพร้อมที่จะให้อภัยเขาทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเขากลับมานะคะ แต่เขากลับเข้ามาครั้งนี้เขาจะเป็นความรักที่ดีๆมอบให้กับคุณนะเขาไม่เหมือนเดิมแล้วเขาเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองแล้วนะคะนี่ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตมีความสุขสมหวังกับความรักได้ความรักที่ดีเหมือนไพ่ขึ้นมานะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ สวัสดีค่ะ